เฮ้ย เธอมี
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา Reaction ปริศนา
รักร้อยปีนะคะซึ่งนำแสดงโดยใครคะคุณเจน
ใช่ DAOUOFFROAD นั่นเองค่ะ
ใช่ ก็ไปดูกันนะคะว่าใน teaser นี้จะเป็นยังไงบ้างไปครับไปค่ะคุณเจน เมื่อเขาสูญเสียคนรัก
อัวยอมทำทุกอย่าง ขอเพียงแค่ให้อัวกับคุณว่า
ปาฏิหาริย์
ได้มีวาสนาต่อกันอีกครั้ง
กรีดเลือด
ว่าจะแบ่งศิลาห้าสีออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งให้ลือกิน หรือจะถูกยืดอายุขัยออกไป100 ปี
เพื่อ
เดี๋ยวเรายืดไป100 ปีจะกลับมาเจอคนนั้นเหรอ
กว่า100 ปีที่เฝ้ารอเขาอาจจะตายไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรอ
กับ
คนนั้นที่เป็นผู้หญิง การกลับมาเกิด ก็ต้องยืด
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยแหละ คือคุณว่าที่กลับชาติมาเกิดใหม่
นี่ก็เป็นผิดพลาดใช่ไหมฮะ
ไม่ผิดพลาดแน่นอนนะคุณสาร
เรื่องคนผิดพลาด
เฮ้ย เธอมีพี่สาวหรือน้องสาวฝาแฝดไหม
พี่สาวเลยน้องสาว
น่ารักจัง
ตกลงยังจำบรรพบุรุษคนนี้ได้อยู่เหรอ ยังไงฉันก็ไม่มีวันชอบเธอ ฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว เขาทั้งสวยทั้งสูงส่ง ขอโทษด้วยนะพี่ ที่ผมเป็นโง่มาแต่เองอะ
พิษของศิลาห้าสีมันแล่นไปทั่วร่างและบาดแผลทั้งหลาย มันก็จะปรากฏขึ้นมาอีก
เราจะสิ้นวาสนากันเพียงแค่นี้
อ้าวตายก่อนรักเหรอเนี่ย
เราสองคนน่ะเคยรู้จักกันมาก่อนครับ
ออกเลย
เป็นเนื้อเรื่องแบบ
ช่องวัน31ดู
คิดถึง
เป็นเนื้อเรื่องที่แบบ
แบบกูคิดถึงแบบสารพิษอีกแล้วหรือว่าแบบมึงจำคนอ้วนที่เขามาไอ้นี่ว่ามันเป็นแบบเนื้อเรื่องแบบ
คือมันแบบคือกูอะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบดุดันไม่เกรงใจใครอะมึงคือแบบว่าปกติเวลาเราดูแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดนางเอกตายเราก็จะตายตามเขาไปอะไรประมาณนี้ถูกป่ะแล้วก็แบบเฮ้ยค่อยเกิดใหม่แล้วไปเจอกัน อันนี้ไม่จ้ะคืออีกคนนึงตายก็ตายไปกูจะอยู่รอมึงกลับชาติมาเกิด กูแบบ
มันอาจจะมีปัญหาของความที่แบบเหตุการณ์ที่เขาแบบ คือถ้ามันตายแบบเป็นโรคปกติอะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเป็นโรคปกติ หรือว่าเขาตายเพราะว่าอุบัติเหตุ แล้วมันไปช่วยไม่ทันแล้วมันรู้สึกว่ามันจะเอาทางลัด แต่ทุกอย่างคุณต้องรู้ก่อนมันไม่มีทางลัด แล้วพอมันมีทางลัดมันมักมีผลตอบรับที่มันแบบอย่างนี้เสมอคืออยู่ดีเขาก็จะมีบาดแผลอะไรขึ้นมาเนาะพอเห็นตอนที่ฟ้าผ่าฟ้าเผื่อเหมือนที่เขาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยมันก็คือทางลัดอะมันมีด้านลบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเสมอ เพราะฉะนั้นอะคือเรายังไม่รู้ว่าตัวที่แฟนเขาตายมันตายด้วยธรรมชาติหรือมันตายด้วยอุบัติเหตุเขาก็เลยอยากรอความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นนะใช่
นั่นแหละแล้วกูก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยแต่มันจะมีเรื่องของแบบกลุ่มมาเฟียอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเรียกว่ากลุ่มมาเฟียหรือเปล่าแต่มันอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งของเขาที่แบบ
ตระกูลเขา
ดีนะที่แบบเองยังจำแบบบรรพบุรุษยังฆ่าได้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยเออว่ะที่พี่จีพูดก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแบบเออว่ะแฟนที่เขาตายอะตายเพราะอันนี้หรือเปล่าแล้วมันยังไม่ได้เคลียร์ปมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าในเรื่องของตระกูลแล้วทำไมการที่พระเอกกลับมาพระเอกต้องมาแบบต่อสู้หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีการยึดอำนาจระหว่างขั้วใดขั้วหนึ่งหรือเปล่า
บุรุษได้ใช่ใช่ใช่ เพราะเปล่า หรือเปล่าใช่ หรือว่าหนึ่งของในตระกูลหรือเปล่าใช่ก็ต้องในอนาคตเพราะว่า
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งใช่ แต่มันก็แอบทำให้กูนึกถึงไอ้นี่เหมือนกันนะปรมาจารย์ลัทธิมารเหมือนกันนะเพราะว่าแบบว่าด้วยความที่แบบเนี่ยข้าจะแบ่งหินไอ้แฉกเนี้ยออกเป็นสองดวงออกเป็นสองอย่างไง
คุณชายเหรอ่ะอ๋อปรมาจารย์ ไอ้แจ็คนะ ก็ แล้วก็คิดถึงอ่ะ
ก็คล้ายๆหินทมิฬอะไรประมาณนั้นนะเออกูก็เลยแบบให้ความรู้สึกไปแนวๆนั้นอะไรเงี้ยแต่กูรู้สึกเออมันเป็นแบบบทใหม่เหมือนกันนะแล้วมันจะทำให้เราเหมือนที่พี่จีบอกว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วมึงรอมา100
เออ
ปีมึงตายก่อนที่มึงจะเจอเขาหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หรือเปล่า เพราะว่าได้เจอกันแล้วก็รักรัก
อืม
รักกันเถอะแล้วขนาดแบบได้เจอกันแล้วคือเขาไม่โอเค
ใช่ เขาก็ยังไม่เชื่อว่าแบบใช่
ทางแบบเพศหรือแบบเขาอยากได้คนแบบหน้าตาเหมือนเดิมหรือว่าถ้าไม่เหมือนเดิมเขาคงอยากได้เพศหญิงอะไรเงี้ยก็ถ้า get ในตัวละครแต่ว่าคือก็กลับชาติมาเกิดเป็นเพศเนี่ยได้ทำไงอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
เออ เออ ไม่แต่กูว่าหนังอ่ะมันก็อาจจะสื่อว่าต่อให้คุณจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะผมก็จะรักที่คุณเป็นคุณอะไรเงี้ยกูก็รู้สึกแต่กูอ่ะก็ไม่รู้ว่า
มันก็ต้องพยายามทำใจเพราะมึงรอไป100 ปีแล้วอะ
แต่กูก็ไม่รู้ว่าการกลับชาติมาเกิดอ่ะมึงเข้าใจปะด้วยดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะกลับชาติมาเกิดด้วยดวงนั้นแหละแต่นิสัยเขายังเป็นนิสัยคนเดิมหรือเปล่าหรืออะไรมึงเข้าใจปะ
ก็คนเดิมแต่ว่าเขาก็คงสัมผัสได้แต่เขาปฏิเสธอยู่ก็เป็นไปได้ไง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละเราก็ต้องมาดูว่าในปาฏิหาริย์รักร้อยปีเนี่ยเขาจะนำเสนอมาในองค์ประกอบไหนเออซึ่งมันแบบเอ้ยน่าติดตามอยู่แต่ก็ต้องรอติดตามเพราะเขายังไม่ได้ลงวันแต่แค่บอกว่ามาเดือนกรกฎาใช่
อืม ใช่แล้วก็ อ่าใช่ใช่ก็ต้องรอติดตามแล้วก็คือจริงๆอ่ะมันได้กลิ่นอายของความเป็นคุณชายคือคุณ
อ่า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 ใช่ใช่ใช่อืม
เรื่องคุณชายมันจะมีความจีนแล้วคุณชายก็ใช้สารพิษเหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็จะมีเรื่องจำเรื่องไม่ได้ที่เป็นคนอ้วนอ่ะแล้วจะหวังมรดกคุณจำได้ปะนั่นก็สารพิษฝังเข็มอ่ะ
เออ อืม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 
ก็เหมือนกันแล้วก็มีเรื่องกู่อ่ะกู่ที่เป็นใส่หน้ากากถึงจะก็สารพิษคือซี
อืมอืมเออเออเออใช่ใช่
ช่องวันอ่ะจะอะไรแนวแนวเนี้ยมันก็จะมีความบ่อยนิดนึงเพราะว่าความวิเศษอะไรเงี้ยมันเลยแบบเหมือนช่องวัน
อืม อืมอืม อืม แฟนตาซี
แฟนตาซีอะเหมือนเขาจะออกมาเยอะนิดนึงแล้วก็เลยแบบคล้ายๆอยู่แต่ว่ามันไม่ได้คล้ายขนาดนั้นแต่มันหมายถึงพอเขาไปอยู่ในกลิ่นอายเนี้ยมันแบบมันก็เราก็เลยเข้าใจว่าทำไมช่องวันชอบทำอย่างนี้เพราะว่าหลายเรื่องที่ผ่านๆมาช่องวันมันก็จะมีแนวนี้เยอะอยู่เหมือนกันแบบทางจีนทางแบบฝังเข็มไสยศาสตร์
อืม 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 ใช่ ใช่ ไลลามีไลลาธิดายักษ์ด้วย
สมุนไพร
<laughs> อันนี้เออเป็นเกี่ยวกับแฟนตาซี
อะไรอย่างงี้ ก็สนุกก็ไปติดตามดูแล้วกันว่าปาฏิหาริย์100 ปีเนี่ยเขาจะยังไงต่อแบบ
ใช่
เมื่อแบบต้าอู่เนี่ยไม่รู้ชื่อในเรื่องคืออะไรแบบได้เจอคนรักแล้วมันจะไปยังไงต่อนะคุณเจนก็กรกฎานะคุณเจนคนบอกแล้วก็ทางที่ช่องวันหรือแอปวันดีก็ได้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม ใช่
subscribe เจนชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างจะแปะลิงก์ของคลิปนี้ไว้ด้านบนด้านล่างให้คลิปสามารถไปดูหน้าจอได้สำหรับวันนี้เจนชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย